าสแม่ดวงสุดา
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสเรียกหา รักกันให้คนอิจฉา อย่าร้างรอยราจนทั่วกับกัน
วันนี้ขออนุญาต เกี่ยวกับเลขาผมสักวันนะครับปรบมือให้น้องแพรวหน่อยครับ
ขอวันเดียวจ้ะเดี๋ยวพอหมามีมาเขาก็จะลืมหนูละ
ไม่ลืม
ขัดจังหวะไว้ก่อน
แจ๋วมาก
ไม่มีใครชอบมีพี่หนึ่งชอบใช้ได้ทุ่งฟ้าเอื้อนะ
เออเออเออ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว พี่จะหอมหนูไม่ได้เดี๋ยวหัวหนูเตะ
อ้าว เฮ้ยมีผัวแล้วเหรอ
เอ้ยยังไม่มีเหรอ
ทะลึ่ง
พี่เป็นคนจริงพูดจริงทำจริง น้องหญิง อย่าเพิ่งสนเท
อย่าโทษอย่าทิ้งต้องเป็นเพชรจริงไม่ใช่เพชรแก้ถ้ารักจริงแล้วอย่าย้ายถ่ายเท พี่รุ่งฟ้า
เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงมีเคล้ว คงมีคลาด ถ้าเคยทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาส แม่ดวงสุดา
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสเรียกหา
กระเซ้าดีแท้
พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวานชีวา คงมา
เอ้ยป้าให้รางวัลเว้ย
โอ้โห นี่ครับ
รับรางวัลจากคุณแม่พิสมัยครับ
ร้องถูกใจครับ โอ้โห
แม่เขาเนื้อคู่แล้วแกกับฉันเป็นเนื้องอกกันก็แล้วกัน
ร้อง ร้อง
อุ้ย
ร้องท่อนเมื่อกี้อีกรอบนี้เดี๋ยวให้อีกสองร้อย
เอา เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับ
ป้าบอกว่าร้องท่อนเมื่อกี้ให้สองร้อย
อ่ะ
หงฟ้าพี่นุให้ร้องไม่ให้สักร้อยเลย
เริ่มท่อนใหม่เริ่มใหม่
มันเริ่มยังไงนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอก
เนื้อคู่กันแล้วก็คงมีเคล้ว คงไม่คลาดถ้าเคยทำบุญร่วมชาติขอยอมเป็นทาส แม่ดวงสุดา
เขาเรียกบุพเพสันนิวาสเรียกหา
ลูกคออย่างกับลูกคลื่นเลยไหมเล่า
พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญชีวา คงมา ตัดรอนไป
เดี๋ยวหม่อมฉันพาไปเปลี่ยนชุด
นะ สุดยอด